อันนี้ช่างกำลังทำอะไรอยู่คะ
เอ่อปรับโช้คหน้าครับ รถย้ายแหนบครับ
ย้ายแหนบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หน้าสองนิ้วหลังสี่ครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้กำลังขึ้นหอยอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอ
จะปรับโช้คหน้ารอครับ
ได้ค่ะ อันนี้ทรงจะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ ลูกค้าใส่ยางเบอร์ห้าสิบห้าครับทำทรงยีราฟแคะครับ
อืมได้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ผู้จัดการทำอะไรอยู่คะ
กำลังจะย้ายแหนบครับ
อันนี้คือ
รถ รถรถเขาพี่เขาดัดแหนบมา
อืม
เราต้องแล้วเขาอยากจะได้นุ่มเขาก็เลยต้องย้าย
คือย้าย ย้ายกระดาษมันดีกว่ากันยังไงอะพี่
ถ้าถ้าถ้าย้ายนะครับมันจะได้เรื่องนุ่ม นุ่มขี่ดีฝ่าตอนที่เราดัดแหนบ เนี่ยครับถ้าแหนบดัดอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นสภาพเนี้ยครับ มันจะแข็งมันจะลงไปนอนกันหมด
อืม
ครับ
คือมันเหมือนไม่มีระยะเหรอ
ใช่มันไม่มีระยะเด้ง แล้วมันจะกระแทกกับคัสซีด้วย
อืม
ระยะเด้งมันน้อย แหนบบรรทุกนะครับเนี่ยถ้าเป็นถ้าลูกค้าดัดมาแล้วอ่ะ ถ้าเราไปดัดคืนอ่ะ โอกาสที่มันจะหักอ่ะ มันมีสิทธิ์สูงนะครับแต่ก็ต้องลองดูถ้าไม่หักก็โชคดีไป
มันหักหรือมันบิ่นหรือว่ายังไงคะ
มันเคยเจอแบบที่ลูกค้าดัดมาแล้วอะครับ เคยเจอพอเราไปดัดคืนอะแล้วมันหัก
อืม หักครึ่งเลยเหรอ
หักครึ่งเลยครับ
โอ้ ก็คือแบบว่า ไม่ควรยุ่งกับมันเยอะใช่ไหมอันเนี้ย ตัวแหนบบรรทุก
ใช่
อันนี้ขึ้นเขียงรอแล้วนะคะ รอย้าย ย้ายแหนบ อันนี้คือแหนบที่มานะคะ เดี๋ยวเราจะต้องดัดคืนไปเพื่อให้ จัดทรงย้ายแหนบนะคะ
แหนบมันเป็นคลื่นมานะครับ เราก็ต้องมาไล่ไล่ให้มันเรียบ อันนี้มันก็ยังเรียบไม่พอแต่เราจะไล่ให้ให้มันค่อยยังชั่วกว่าเดิมอะครับจากเดิมอะครับมันมันงอมาเยอะ
Okay.
มันเป็นงู
มันก็ถือว่าเป็นคลื่นอย่างเงี้ย
มันเป็นงูมาเลยครับ
แต่ว่าก็งูไม่เยอะแต่ก็ยังเป็นงูอยู่ดี
ใช่ครับแต่เราก็ลองมาไล่มาไล่ให้มัน ให้มันเรียบ ก็พยายามจะให้มันเรียบนะครับเพราะว่ามันเป็นคลื่นมาเยอะ
อืมโอเคค่ะ
ครับ
อันนี้คือทรงที่ลูกค้า ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าอะไรยังไงพี่เข้ามาแก้ได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ย้ายแปลกไปเลยค่ะคันนี้ สวยเลย โทษทีนะว่ารีวิวได้แค่นี้จริงๆ คืออันนี้ลูกค้าก็มาแก้ทรงนิดนึงนะคะวันนี้ อันนี้คือตัดลูกยางนะคะ นี่ช่างอี้ทำอะไรคะวันนี้
เกียร์ลูกยางออกนะครับ เปลี่ยนลูกยางนะครับ ครับผม
อันเมื่อกี้ช่างอี้ทำอะไรคะช่างบอย
เราจะเปลี่ยนลูกยางครับ เพื่อที่จะไม่ให้อ่าซุ้มมันโดนกับยางนะครับ นี่ครับ
ก็คืออันนี้ตัดแล้วเหรอ
ใช่ครับ คือลูกยางเป็นลูกยางตัดสองสองชิ้นครับ แต่ว่า ชิ้นแรกลูกค้าใส่แล้ว ซุ้มมันบาดยางเลยต้องมาเปลี่ยนชิ้นชิ้นใหม่ครับ
ครับ พี่รถย้ายแหนบกับรถดัดแหนบมันต่างกันตรงไหนครับ
เวลาตอนที่ดัดแหนบมามันกระด้างอะพี่เวลาตกหลุมอะครับมันกระแทกตึ้งๆเลยอะครับ
อ๋อครับแล้วพอย้ายไปแล้วความรู้สึกแตกต่างกันไหมครับ
มันแตกต่างมากเลยพี่เพราะว่าขี่ไปมันมันนิ่มกว่าเดิมนุ่มกว่าเดิมอะพี่
ครับ ก็อย่างย้ายแหนบที่ร้านผมไป ผมจะมีรับประกันเรื่องทรงอยู่อย่างยี่สิบวันสามสิบวันเงี้ยถ้าพี่เจอปัญหาอะไรทรงไม่สวยหรือว่ามันสียางพี่กลับมาแก้ที่ร้านได้ได้เลยครับ
ได้ครับครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับมาครับ
ครับ
<laughs>